เมื่อคืนนี่ฝันได้เลขแล้วเด้อ เอฟซีเด้อ จั่งว่าสิเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ บัดหาเป็นจั่งบุญอีก เพราะว่ามันฝันต่องวดมันจะแม่นนะจ๊ะ ฝันเมื่อคืนนี่จ้ะว่าเด็กน้อยเขามาบอกเลข มากับแม่ตุ เดี๋ยวจะไปหาแม่ตุคือกันมื้อนี้ แต่ว่าแม่พิมพ์เลยจะเว้าสู่ฟังก่อนเนาะ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปเด้อ เอฟซีว่าแม่พิมพ์คือบ่ลงคลิปเนาะ สิว่าอีกละ ก็เลยสิเว้าสู่กันฟังก่อนจ้ะ จั่งค่อยสิไปหาเพิ่นเนาะ พอได้อันลงคลิปให้เอฟซีเบิ่ง พอหายคิดฮอดกันจ้ะ ก็เป็นจั่งใดบุ ไปหาหมอมาแล้วก็คือจั่งพักผ่อน พักผ่อน พากันพักผ่อนกับพ่ออุทิศมื้อวานก็เมิดมื้อจ้ะ เพื่อนฝูงก็บ่ได้มาหากันดอก แต่ว่าฝันดีแล้วล่ะ ก็เลยสิเว้าสู่กันฟังก่อน บัดหาได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะ ต่องวดมันจะแม่นนะจ้ะ ฝันเกี่ยวรถคันนี้จ้ะ เด็กน้อยเข้ามาเฮือนเต็ม มากับแม่ตุ แม่พิมพ์ก็เลยจะเล่าสู่ฟังมื้อนี้ จะลงให้เอฟซีเบิ่งเป็นแนวทางก่อนเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่พิมพ์จะไปเอาเลข จะไปเอาเลขนำแม่อ้อยเด้อค่ะ แม่อ้อยว่าได้เลขแล้วว่าซั่น แม่อ้อยที่ลูกเพิ่นถูกสามตัวสองตัว อยู่กรุงเทพฯนั่นล่ะจ้ะ ก็ให้เป็นแนวทางต่องวดก่อนเด้อจ้ะ เอฟซี เดี๋ยวใกล้ๆเลขสิออก บัดถ้ามีตัวดีตัวเด็ดแม่พิมพ์ก็จะเว้าสู่ฟังอีกเนาะค่ะเนาะ คิดว่าอิหยังจะดีขึ้นแล้วก็คงจะดีจ้ะ มีแนวดีๆเข้ามาหาเฮาทุกคนเนาะค่ะ ตอนนี้ร่างกายก็คือแย่ๆจั่งใดบุ ไปหาหมอมาแล้วก็เป็น หายใจบ่ค่อยอิ่มแม่จ้ะ จักเป็นจั่งใดแม่พิมพ์ว่า ก็เลยพักผ่อน พากันพักผ่อนเมื่อวานกับพ่ออุทิศ แต่ว่านี่จะเริ่มออกไปหาเลขแล้วค่ะ หาเป็นแนวทางให้เอฟซีเนาะ เอามาแบ่งปันกันจ้ะ ถ้าเฮาได้โชคได้ลาภนำกัน ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้ด้วยจ้ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย ใครให้มาพี่เกด ให้มา 30 เล่มเลยบ่ บ่ โอ้ย เจ้าของโรงพิมพ์เลยให้มา เด้อจ้ะ พ่อผู้เพิ่นดวงเฮงเพิ่นให้ปฏิทินมาพุ้นละ ออกสามงวดสี่งวดแล้ว พ่ออุทิศดูร้องตายอยู่นี่ ว้ายว้ายอยู่นี่ ให้มาช้าจังเลยวะ นี่ล่ะ เอฟซีเขาขอดูปฏิทินอะไรแม่พิมพ์ ทำไมมันจะแม่นแท้วะ บอกพ่ออุทิศก็ได้มาจ้ะ คนใจบุญให้มา ก็เลยว่างี้ นี่แหละจ้ะ เอฟซีเบิ่งเด้อ หน้าตาเป็นจังซี่ ไปหามาเบิ่งเด้อนี่ <laughs> ก็ได้นำกันจ้ะ ได้มาแต่โรงพิมพ์ว่าซั่นพ่อเฮาว่าจ้ะแม่นคักเด้อ 97 ก็ออก 57 ก็ออก นี่งวดที่แล้วนี่ 5007 แต่ว่าแม่พิมพ์ก็ลงคลิปไปเบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่าถ่ายอีก FC ว่าเบิ่งหน้าตาแนวนี่ล่ะ งวดสิมานี่จ้ะ งวดที่จะมานี่เด้อจ้ะ หน้าตาเป็นจังซี่ละ หน้าตาเป็นจังซี่ละจ้ะ งามอยู่หนทางพุ้นแล้วเนาะ เนี่ยจ้ะ พ่อเพิ่นให้ปฏิทินแม่พิมพ์มา เพิ่นมาหดจังซี่ละ เพิ่นก็เลยให้เนาะจ้ะ แม่อ้อยกับแม่หมอนนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวจะไปตามมาให้ FC เนาะ แม่หมอน ราศีเมถุน ได้มายัง เดี๋ยวพิมพ์แม่ตามมาให้เด้อค่ะ ก็เดี๋ยวมาแบ่งปันกันเนาะ พ่ออุทิศ มื้อนี้เฮาไปเอาตัวเลขนำแม่อ้อยเนาะจ้ะ
นี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นนั่นฝันได้แล้ว สิออกไปหาเพิ่นนี่ล่ะ
แม่พิมพ์ก็ฝันเลยเด้ มื้อคืนนี้ ยังว่าสิลงให้ FC เบิ่งเป็นแนวทางก่อนเนาะ พ่ออุทิศเนาะ
เออ เป็นนี่ล่ะ ได้อะไรก็เอาลงไปจะเป็น เพราะว่าเดี๋ยว
เพราะว่ามันบ่มีคลิปลง เดี๋ยว FC ว่าแม่พิมพ์คือบ่ลงคลิปเนาะ สิย้ายหนีจากหมดแล้ว <laughs> พ่ออุทิศสิเฮ็ดหยัง ไข่เค็มบ่จัน
เฮ็ดไข่เค็ม
ซื้อไข่นำอันแม่น้องปุ๋ยมาว่าซั่น ก็เลยสิเฮ็ดไข่เค็มไว้กิน มื้อนั้นก็ซื้อมาบ่ทันหมดอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดไว้อีก พ่ออุทิศว่า
เนี่ย
นี่เป็นแล้วว่าซั่น
แม่พิมพ์ คือว่าฝัน
ฝันแล้วเมื่อคืนนี่ ฝันว่าคุณนายตู่มาหา คุณนายตู่ไปเฮ็ดผมมางามงาม ผมแดงเป็นร่อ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 นอยู่ สิไปจ๊ะเพิ่นอยู่มื้อนี้ คุณนายตู่ กับอันคือจั่งว่าแม่พิมพ์ไปไหว้เทิงศาลน่ะแม่พ่ออุทิศ ไปไหว้อยู่เทิงศาล เขาเจ้าเป็นงานอิหยังบุนี่ ย่างขึ้นไปไหว้กันเต็ม ก็เลยเอาเงินเหรียญบาทไปหยอดหยอดหยอด ละอธิษฐานว่า ให้ดีๆ ให้มี ให้อิหยังก็เว้าไปนั่นนะ เงินเหรียญบาท
คนหลายบ่
คนก็มาเรื่อยๆ ปะปาย แต่ว่ามีผู้หญิงอะนั่งเฝ้าอยู่ ผู้หญิงนั่งเฝ้าอยู่ เพิ่นก็มีชุดขายอะนะ มีชุดงามๆ ขายเพิ่นว่า ก็เลยขึ้นไปหยอดไปทำบุญเทิงศาล แล้วไปไหว้ก็เลยลงมา บาดนี้เด็กน้อยมาบอกเลข มาเต็มเฮือน มากับแม่ตู้หั่นล่ะ
เฮียนไผ เฮียนเฮานี่
เฮียนเฮานี่ล่ะ แม่ตู้ไปเฮ็ดผมมางาม อ้า ตู้คือได้เฮ็ดผมงาม เฮาก็อยู่ในครัวจั่งซี้ล่ะ คือจั่งสิเฮ็ดแนวกินให้เด็กน้อยกิน เด็กน้อย อันผู้ใดสิบอกเลขแม่พิมพ์ ว่าซั่น หนูสิบอกเลขแม่พิมพ์ ว่าซั่น แล่นมาบอกซิมใส่หูพร้อมเด้ ตัวใดอีหล่า เอาบอกตัวใดซั่น
วางไหนล่ะ
18
18 เอา
ก็เลย เอา ที่แรกว่าสิถามคุณนายตู้ก็เลยว่าโอ๊ยเด็กน้อยบอกแล้วแล้วพอแล้วบ่เอาแล้วเอานำอีหลานี่แล้วว่าซั่นดอกเด็กน้อยหลายคนเด้
ฝันดีคักตัวขันว่าสังกับเด็กน้อยมา
เด็กน้อยผู้หญิงเด้ซิมใส่หู18ว่าซั่น โอ้ย ได้เท่านั้นตัวเนาะพอทิตเนาะ
เท่านั้นแล้วคันว่าบอกเป็นตัวแห่ง บ่แม่นคือยังสมัยตะกี้ตะพออาทิตย์ฝันนี่สิเห็นบ่ ฝันว่าคันเพิ่นสิให้เพิ่นก็มาให้เป็นตัวเลย
จ้ะ
แต่ว่าช่วงนี้มาให้แต่ปริศนาของพระอุทิศ
ยังว่านี่
ให้แต่ฝันตะกี้น่ะสมัยตะกี้นั่นบ่เป็นตัวเลย
บอกเป็นตัวเลยเนาะของพ่อทิต
ว่าตัวใดออกตัวนั้น
แต่ว่านี่ล่ะก็เลยสิลง FC เบิ่ง
เขาสิบ่แม่นๆหรอบ่คันว่าซั่น
จักแล้วก็สิดีใจนั่นแล้วก็สิไปหาคุณนายตู่พร้อมมื้อนี้
อ๋อ ลองเบิ่งลองเบิ่งเฮาก็เว้าให้
จ้ะ
FC เพิ่นฟังเนาะ
จ้ะ นี่เด้อจ้ะเด็กน้อยเขามาบอกแม่พิมพ์ฮอดบ้านเมื่อคืนนี้ เด็กน้อยมาหลายหลายว่าซั่นแต่มามีนางหนึ่ง มาบอกเลขแม่พิมพ์18ตัวเดียวโคโล ก็อันแนมเบิ่งก่อนเด้อ FC เด้อก็อย่าฟ้าวอันอิหยังหลายก็แนมเบิ่งหลายๆทางก่อนเพราะว่า ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะก็เลยอยากเว้าสู่ฟังเนาะ มื้อนี้ล่ะแม่พิมพ์จะไปหาเลขเด็ดมาฝากกันจ้ะ พักผ่อนพอแล้วไปหาหมอมื้อนั้นวันที่2วันที่3ก็พัก มื้อนี้ล่ะออกล่าแล้ว ขอแนวทางดีๆมาให้กันจ้ะ เลข18นี่พ่ออุทิศมักคักแล้วนี่แม่พิมพ์ก็มักอยู่เด้อจ้ะ เลขรถแม่พิมพ์เนาะ สิมางวดนี่บ่จังว่านี่ เด็กน้อยบอกใส่หูคักแน่18ว่าซั่น แม่พิมพ์ก็หาน้ำโคกหาอิหยังเฮ็ดให้เขากินเมื่อคืนนี่จักเปิดตู้เย็นจักหยังมาให้กินกัน แต่ว่าแม่ตู้นั่นผู้งามหลายในฝันนี่เฮ็ดผมแดงมาเฮ็ดผมเป็นร่อนเป็นร่อนมากคนบ่เคยแต่งตัวเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะไปหาแม่ตู้ จะไปฝันเกี่ยวเราจังใดว่าพาเด็กน้อยมาบ้านเต็มนึง จะให้เป็นแนวทางเด้อ1881นี่จ้ะ แคปไว้เด้อค่ะ ค่ะแม่พิมพ์ฝันแม่นอีกถ้าฝันต่องวดจังซี่มันจะแม่นนะคืองวดก่อนนี่แหละฝันเห็นพระเจ้า อยู่หัวนางยิ้มบุยบุยอยู่เนาะ ก็ว่ามันยังอันต่องวดก็เลยบ่อยากเว้าอีหยังคักกันนะก็มีผู้เชื่อผู้บ่เชื่อเนี่ยล่ะจ้ะแต่เจ้าของก็ยัง มันแม่นบ่ก็ยังว่าอยู่มันก็ออกอายุเพิ่นเนาะจ้ะ6970อีหลีจ้ะ อันนี้ก็ฝัน ต่องวดคือกันจ้ะ เลยมาสองมื้อนี่ล่ะ เพิ่นสิมาค้ำมาคูณงวดนี่บ่ แม่บุญทิพย์ แม่ย่านางรถเอ้ยคันสิให้โชคให้ลาภอีหลีก็ได้ ให้ FC ทุกคนได้นำเด้องวดสิมานี่16มีนาคม65เนาะค่ะ81 83 ออกคักออกแน่เด้อจ้ะ 83 ออกตลอด แต่ว่ายังแต่ทางหน้าเนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นสิมางวดนี้บ่ ขอเป็นจังบุญเนาะค่ะ ให้เอฟซีได้นำกันทุกคนเด้อค่ะ คันว่าอีหยังดีๆ เข้ามาหาแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศแล้วก็ให้ผ่าน ทุกอย่างก็ให้ผ่าน ให้ช่องเฮาดังๆ ให้เอฟซีได้โชคได้ลาภนำตลอดไปจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ